เปิดวิธีรับเงินคืนได้ทุกบ้านได้จริงสิ้นเดือนนี้ วิธีรับเงินคืนประกันมิเตอร์ไฟฟ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้มีข่าวดีมาแชร์กันต่อเนื่องอีกแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็มาฟังเนื้อหาและรายละเอียดกันเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ในวันนี้วันที่ เก้า มีนาคมนะคะ ปี สองห้าหกสาม นะคะ จากกรณีนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กล่าวถึงเรื่องการแจกเงินว่าวันนี้ยืนยันการจ่ายเงินคนละ สองพัน บาท จะยังไม่มีการจ่าย เบื้องต้นจะมีมาตรการคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าประมาณ สามพัน บาทนะคะ ต่อครัวเรือน เมื่อไม่แจกเงิน สองพัน บาทแล้วนะคะ แต่จะเปลี่ยนมาเป็นเงินคืนประกันมิเตอร์ไฟฟ้า สามพัน บาทแทน หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ารายละเอียดคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้านั้นต้องทำอย่างไร ใครจะได้เงินแล้วจะให้เงินอย่างไรนะคะ ล่าสุดข่าวดังอย่างไทยรัฐนะคะ ขอบคุณที่มาของข่าวด้วยนะคะ ได้ทำการไล่เลียงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวมาให้คุณคุณเข้าใจง่ายๆนะคะ นายจาตุรงค์นะคะ ผู้ช่วยว่าการไฟฟ้านครหลวงนะคะ ในฐานะโฆษกเปิดเผยว่า ทีมข่าวนะคะ สำหรับค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าที่จะคืนให้กับผู้ใช้ไฟฟ้า ที่เป็นบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ และกิจการงานขนาดเล็กนั้น หลายท่านที่เคยยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้า จะรู้จักกันในชื่อค่าธรรมเนียม เงินประกันการใช้ไฟฟ้านะคะ โดยที่มาที่ไปของเงินประกันใช้ไฟฟ้านั้น โฆษกกฟน.อธิบายไว้ให้เข้าใจง่ายๆว่า ครั้งแรกที่คุณยื่นขอใช้ไฟฟ้า การไฟฟ้าจะเรียกเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ซึ่งคุณจะได้รับเงินคืนก็ต่อเมื่อคุณเดินทางไปทำเรื่องยกเลิกใช้ไฟฟ้า ส่วนเหตุผลที่ต้องเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้า เนื่องจากเป็นค่าธรรมเนียมในการเรียกเก็บเงินล่วงหน้า เพื่อเป็นเงินประกันการใช้ไฟฟ้านะคะ ยกตัวอย่างความจำเป็นที่ต้องมีการเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ให้เห็นภาพว่าบ้านของนายกไม่ยอมจ่ายค่าไฟฟ้า ทางการไฟฟ้านครหลวงก็จะยึดเงินประกันการใช้ไฟฟ้านะคะ ของนายกนะคะ ที่เคยจ่ายไว้กับ รัฐบาลนั่นเอง ก็คือจ่ายทางภาครัฐการไฟฟ้านะคะ ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยจะได้รับดอกเบี้ยออมทรัพย์ทุก ห้า ปี โดยคิดในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยนะคะ อัตราค่าธรรมเนียมเงินประกันคืนเมื่อยกเลิกการใช้ไฟฟ้ามีรายละเอียดเบื้องต้นดังต่อไปนี้ มิเตอร์ขนาด สิบห้า แอมป์นะคะ เงินประกันการใช้ไฟฟ้า สามร้อย บาท บ้านพักขนาดเล็กที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มาก มิเตอร์ขนาด สิบห้า สี่สิบห้า เงินประกันการใช้ไฟฟ้า สองพัน บาท เป็นขนาดมิเตอร์ที่ครัวเรือนใหญ่ใช้นะคะ มิเตอร์ขนาด สามสิบ หนึ่งร้อย เงินประกันการใช้ไฟฟ้า สี่พัน บาท บ้านพักขนาดใหญ่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดนะคะ มิเตอร์ขนาด สิบห้า แอมป์ สี่สิบห้า เฟส สาม เงินประกันการใช้ไฟฟ้า หกพัน บาท กิจการขนาดเล็ก ก็มาฟังรายละเอียดการรับเงินคืนนะคะ นายวัชระโฆษกกระทรวงพลังงานเปิดเผยกับทีมข่าวว่า ผู้ที่จะได้รับเงินค่าประกันมิเตอร์ มีจำนวน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านราย คิดเป็นวงเงินประมาณ สามหมื่น ล้านบาท เริ่มทยอยคืนได้ในรอบบิลสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ระบุผ่านเฟซบุ๊กว่า ประชาชนสามารถดำเนินการขอคืนเงิน กับหน่วยงานที่ท่านยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้า ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าท่านขอใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้า การไฟฟ้านครหลวงให้บริการพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรีและสมุทรปราการ ส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ให้บริการกับผู้ใช้ไฟฟ้าในทุกจังหวัดของประเทศไทยนะคะ ยกเว้น สาม จังหวัดข้างต้นนะคะ คุณสามารถดูขนาดมิเตอร์ไฟฟ้าได้โดยดูที่ด้านหน้าของมิเตอร์ของท่านเองนะคะ เงินประกันของผู้ใช้ไฟฟ้าแต่ละครัวเรือนจะมีจำนวนเงินไม่เท่ากันนะคะ โดยขึ้นอยู่กับขนาดของมิเตอร์ของท่านเองนะคะ และมิใช่ว่าทุกคนในบ้านจะได้เงินนะคะ แต่ผู้ที่ได้เงินจะเป็นผู้ที่ขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้นนะคะ การไฟฟ้าได้กล่าวไว้นะคะ ยกตัวอย่างนายก ใช้มิเตอร์ไฟฟ้าขนาด สิบห้า นายกจะได้รับเงินคืนทั้งสิ้น สองพัน บาทนะคะ นายวัชระโฆษกกระทรวงพลังงาน ถ้าเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้าไม่อยู่แล้ว บุตรหลานจะได้รับเงินคืนหรือไม่ ได้รับคำตอบสั้นๆว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ อย่างไรก็ดี หากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการดังกล่าว ทางช่องจะรีบมารายงานมาแชร์ข่าวให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ ก็ ถ้าเห็นว่าข่าวนี้ดีและมีสาระมีประโยชน์ต่อท่านอื่นๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ